PATONG COMBAT ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายนนะครับ คู่ที่สี่ของรายการครับ ตูลูกับมารีครับ เมื่อเช้าในชั่งน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปอนด์เท่ากันส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครับ อายุ สามสิบสาม ต่ออายุ สามสิบ นะครับ ยี่สิบสอง ไฟชนะ สิบสาม แพ้ เก้า กับ ยี่สิบแปด ไฟชนะ สิบเก้า แพ้ แปด เสมอ หนึ่ง ครับ ฝ่ายแดงนั้นมาจากฟินแลนด์นะครับ ซ้อมอยู่ที่ Powerhouse ภูเก็ตครับ ส่วน ฝ่ายน้ำเงินนั้นมาจากฝรั่งเศสแล้วครับ ซ้อมอยู่ที่ Petchnumnoi ครับ ทั้งคู่นั้นมาต่อยที่สนามมวยป่าตองแห่งนี้ โดยเฉพาะมาลีนั้น หลายต่อหลายครั้งนะครับ ฝากย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าสนามมวยป่าตองภายใต้การบริหารงานของดรชัยนันท์สติกุลนั้นเรามีมวยให้ชมกัน ห้า วันในรอบสัปดาห์นะครับ เริ่มจากวันจันทร์ศึก พี เค วัน Monday Night โดยโปรเตอร์เล็กภูเก็ตและวันนิพนธ์วิชัยดิษฐ์นะครับวันอังคาร Tuesday Night นะครับโดยอาจารย์ธรรมกตุพร้อมทีมงาน พฤหัสบดีครับป่าตอง Fight Night โดยโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับช่องห้าถ่ายทอดสด แล้วก็วันเสาร์ Saturday Night นะครับโดยอาจารย์ธรรมกตุพร้อมทีมงาน วันอาทิตย์นั้น PATONG COMBAT ครับโดยฝีมือของโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับ ทั้งห้ารายการเราได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกวรรณยุทธสุทธิกุลครับนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้ พิไลวรรณกาญจนะครับเป็นกรรมการผู้ว่าบนเวที วันนี้นี่ต้องบอกว่ามวยนี่พลิกอร่อยเลยครับ คู่ที่สองนี่พลิกราคาแพงครับต้องบอกว่าดูแล้วแม่ซีซั่นสองนี่กินเข้าไปถึงคอหอยนะครับ
อ่าได้ข่าวว่าถึงไหนพี่อ้น สี่สิบช่วงตัว
อ่า
อืม โอ้โห
โจ
รถพระบาปคว่ำเลย
โจเกียรติกำไรหยกนี่ครับพอช่วงปลายยกสามนี่ดูกินแล้วครับนวดไปนวดมานี่ แม่แต่
ยกสี่ก็กินมาประมาณครึ่งยกนะพี่อ้นนะแต่ว่า
อ่า
จังหวะแกที่ไป
โอ้โห
อะไรไงไม่รู้
อ่า
แล้วก็โดนต่อยลำตัว
โดนต่อยลำตัวครับ
อืม
ช่วงปลายยกนะครับ
ใช่
วิวก็เลยได้มาชิงดำพอชิงดำยกสุดท้ายนี่วิวก็ไม่เล่นวงในนะครับ อ่าแล้วก็มาดูยกมาดูคู่นี้ครับเป็นมวยหญิงกันบ้างนะครับ มาลีนี่ต่อยที่นี่บ่อยนะครับ มาลีเบเนตอง โอ้โห
อ่าก็บอกว่าถือว่าถูกคู่นะ
อ่า
ทารุไฟหลังที่มาแพ้นักชกจากรัสเซียไฟนั้นก็อ่าดูดี
อ่า
ดูดีเลย อืมถือว่าถูกคู่
คือ คือประเภทบู๊สู้อยู่แล้วครับ
อืม
ตูรู
อ่าตอนแรกแกมาเป็นช่างภาพเฉยๆ
เมมาลี
อ่า ไอ้ทารุเนี่ยครับ
อ่า
แกก็มาเป็นช่างภาพเฉยๆอ่าของทีมงาน
อืมฮึ
ตอนนั้นนี่ไม่แน่ใจ แต่อยู่แถวลาวัยนะฮะ
ต้องบอก อ่าต้องบอกว่าคู่นี้นี่เป็นช่างภาพทั้งคู่
อ่า
<laughs> อ่า นอกจากจะต่อยมวยแล้วนะครับ ก็มีอาชีพเสริมเป็นช่างภาพ
อืมทั้งคู่ครับ
ทั้งคู่นะครับ ก็เราจะเห็นเวลาป่าตองไฟไนท์ต่อยนี่มาลีจะมาตาก
อืม
จะมาถ่ายรูปอยู่ขอบสนามนะครับ
ใช่ครับถ้าโซนลาวัยฝั่งนู้นก็เนี่ยทารุนี่แหละครับ
อ่า อืมฮึ
อ่า
อ่าแล้วครับวันนี้ชัตเตอร์ใครดีกว่าครับ
<laughs> อืมกรรมการพิไลวรรณกาญจนะ โอ้แต่ว่าวันนี้นี่ สุดๆครับคู่สองคู่สามนี่ อ่า มาดูคู่มวยหญิงชิงแชมป์ครับ ป่าตองคอมแบทลีก แม่หลังจากนี้ครับคู่ต่อไปนี่ แม่เป็นการต่อสู้ในรูปแบบ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ ยกละห้านาทีพักหนึ่งนาทีสามยก
หมดยกที่หนึ่งครับ
เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับแข้งขวาครับทารุอัดแข้งเจอ มารีเกี่ยวทุ่มเททิ้งครับ
Right, ladies and gentlemen, it's our next competition with a championship M M A fighting is weight one hundred sixty-five pounds between the warrior from Russia and the warrior from Spain. เอาละครับคู่ต่อไปครับเป็นการต่อสู้ในระบบ เอ็ม เอ็ม เอ ครับในรูปแบบ เอ็ม เอ็ม เอ ระหว่าง นักชกจากรัสเซียครับเจอกับนักชกจากสเปน แล้วก็ขอขอบคุณครับมิซิโก from Chile thank you very much thank you
ก็ต้องบอกว่าเป็นการต่อสู้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ คู่ต่อไปแฟนมวยพลาดไม่ได้ครับ ในรูปแบบ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ แต่ก่อนจะไปชม เอ็ม เอ็ม เอ มาดู มวยไทยกันก่อนครับ ตูลูนักชกจากฟินแลนด์ครับกับมาลีนักชกจากฝรั่งเศสเอาละครับ ตูลูนั้นแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ มาลีนั้นได้จังหวะความเร็ว อือหือเอาละครับอยู่ที่ว่าเป็นเกมของใครครับ
อืม เอาละครับยกที่สองครับ รูชิโบล่าอืมเอา
อือหือกระแทกหมัดเย็บซ้ายนำร่องไว้ก่อนแล้วครับมาลีโอ้โหตูลู ล็อกใน ล็อกได้แต่ยังตีไม่ถนัดนะครับดู
อืมคือมารีก็ยังมีลูกแก้ลูกกันครับ
ใช่ครับ มาลีนี่ผมสังเกตหลายครั้งนะครับเอฟ ว่าวันไหนที่แกต่อยดีนี่ดีเป็นพิเศษ
อืม
เออครั้งล่าสุดนี่ต่อยไม่เอาไหน
<laughs>
เออ บอกว่าโอ้โหดูครับจังหวะฮุกซ้ายของแก วันไหนที่แกยิ้มแย้มแจ่มใสมาชั่งน้ำหนักนี่วันนั้นนี่ แกมั่นใจ
อ่าแล้วครับมา
วันนี้ดูดูไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่
ตาม อ่าตามธรรมชาติมวยหญิงนะเอาแน่เอาได้ยากนิดนึง
<laughs> อ่า อ้าวกดแขนแล้วเสียบด้วยเข่าขวาแล้วครับมาลี
อ่า บางทีเขาเรียกว่าไอ้วันที่ไม่ไม่ควรมามันจะมาไง
<laughs> อืมอืม อ่า กระแทกหมัดเย็บซ้าย ตูลูก็พยายามจะกระแทกหมัดเย็บซ้ายคืนเหมือนกันครับ สปีดการออกอาวุธนี่อยู่ที่มาลีเลยครับ
อ่ามารีออกสปีดต้นเร็วกว่าครับ
อืมนี่ครับจังหวะตบด้วยฮุกซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งขวา ตูลูพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาแล้วครับจังหวะวางแข้งขวาเกี่ยวได้ครับเกี่ยวได้แม่ ยังเททิ้งไม่ได้ครับเอาวงในอยู่ที่วงในแล้วครับ
อ่า แต่ก็ล็อกเหนียวนะตูรุครับอืม
กำลังแขนแค่ดี
มา
วัยสามสิบกว่าแล้วนะ
โอ้คือแกมาตอนมาแรกๆนี่คือ muay thai ลดน้ำหนักเลยครับมาแรกๆนี่อ้วน
อ่า
เป็นร้อยกิโลเลยอ่ะ ดูครับภาพช้าๆครับเล่นฐานล่างเจาะยางครับอืมตูรูหรือว่าทารุ อืมนี่ครับ อ่า โอ้โหเจอยัดไส้ครับอืมเสียบลูกนี้ครับเสียบแช่เสียบโชว์ และก็แข้งขวาครับ พยายามจะเกี่ยวครับไม่หล่นครับอืม ฮุกซ้ายหมัดขวาอืม
ยกที่สามนะครับ เอาละครับเกมเข้มข้นตั้งแต่ยกแรกเลยครับ เอาแทกหมัดหนึ่งสองวางเติมด้วยแข้ง มาลีเดินหน้าลุยเลยครับล็อกในพยายามจะกันแขนและตีโอ้แกจับจับได้ดีกว่าแล้วครับมาลี
เอาละครับวัดกันที่การยืนระยะแหละครับมาดูอันสาม ใครจะคว้าแชมป์ครับ ทางด้าน ฟินแลนด์หรือว่าฝรั่งเศส
วงในพยายามจะขวางหน้าแล้วครับตูลูโอ้โหตีด้วยซ้ายครับ
พยายามพยายามอ่ะ แข้งขวาครับ แข้งขวาจากฟินแลนด์อ้าว
โอ้โห
นี่
โอ้เสียงเชียร์เริ่มดังครับเอ็ม
แม่แกจับในครับลูกจับของแกครับ
อืมอืม อืม พยายามจะใส่ความแข็งแรงครับเดินหน้าลุย ล็อกในตีด้วยขวาเจอขวาสวนอ้าวมีศอกเสริมครับตูลูล็อกในมาลีเสียบด้วยซ้ายครับ
อืมฮึ เอาละครับวัดกันที่การยืนระยะแหละครับ มามาดิมาดิ แม่มาดิก็ไม่ถอยนะอืมเจอศอกขวาศอกซ้ายทัดมาลา
อืม คนละดอกคนละทีครับวงในขวางได้เสียบด้วยซ้ายครับมาลี อืมตูลูพยายามจะโต้คืนเอา นี่ครับอยู่ที่วงในว่าใครชิงจังหวะได้ดีกว่ากันแล้วครับ
ขยับจิ้มหมัดครับ แล้วก็ปักโอ้ยแม่
จังหวะเกี่ยวแล้วเสียหลักแล้วครับ ตูลูเดินหน้าวางซ้าย โอ้โหจังหวะวางแข้งขวาแน่มาลีเสียบด้วยซ้ายคืนแล้วครับ ตีด้วยขวาก็มาลีหมดยกครับ ดูภาพช้าๆครับจังหวะสาวหมัดและเสียบด้วยซ้ายของตูลู นักชกจากฟินแลนด์ครับ แต่มาลีนั้นลูกยัดไส้ของแกนี่ต้องบอกเป็น signature เลยครับดูครับจังหวะตีด้วยขวาเจอศอก ล็อกใน พยายามจะปักศอกซ้ายครับตูลู มาลีล็อกได้เหน็บด้วยเข่าขวา แล้วนี่ครับจังหวะวางแข้งขวามาลีเบียดเข้ามาเสียบด้วยซ้ายครับ โอ้ต้องบอกว่าแลกกันสนุกเลยครับ
ต้องบอกว่าวัดกันที่การยืนระยะเลยครับ มีเลขสามกันทั้งนั้นนะ สามสิบยังแจ๋วครับมาแบบเพลงของพี่ยอดรักพี่แอลยอดรักสลักใจ <laughs> อีกคนก็สามสิบอีกคนก็สามสิบสามครับ มาแล้วครับใครจะคว้าแชมป์ป่าตองคอมแบทลีกครับ
เอาตีด้วยขวามาขวาคืนคนละดอกคนละทีครับอือเอา มาลีปักด้วยศอกคืนเหมือนกันครับเจอศอกสวน โอ้โหเอาแล้วครับเข้มข้นแล้วครับยกนี้
มา วัดกันเลยครับวัดกันเลยครับสงครามเข้าครับเอา
พยายามจะวางแข้งซ้ายครับตูลูล็อกในมาลีตีด้วยขวาตูลูตีด้วยซ้าย เอา
จังหวะจับดูอืมแม่
โอ้ยแข้งขวาแข้งซ้ายเจอแข้งขวาเอาเกี่ยวได้เททิ้งเลยครับโอ้โห อ้าว กระแทกหมัดเย็บซ้ายครับมาลีเบียดเข้ามาเจอศอกขวาของตูลู
แกมีศอกซ้ายศอกขวาครับ อ่า กรรมการแยกก่อนครับพี่ไลวัน
อืม มาลีเดินหน้ากระแทกหมัดเย็บซ้ายตูลูวางแข้งขวาเกี่ยวได้มาแล้ว วงในครับ
โอ้โหชุดนี้ของแกครับส่งหนึ่งสองสามอ่า
โอ้โห ต้องบอกว่าข้อแขนกำลังแขนแกดีนะครับตูลู เอาทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองครับ อ่าเจอหมัดขวาของตูลูตูลูวางซ้าย มาลีเบียดเข้ามาวางแข้งขวา
เอาละครับอยู่ที่ว่าใครหมดใครย่นใครยุบพยายามจะเร่งเหมือนกันครับมารีเลบตรอง อืม
อืมฮึ เอาว่ากันต่อครับ ตูลูขยับเข้ามามาลีพยายามจะตบด้วยฮุกซ้าย อ่าทิ้งด้วยหมัดขวาครับมาลีตูลูกระแทกมาเจ็บซ้ายล็อกในตีด้วยขวาเอาเจอขวาสวนอ่ะ
วงในวงในใครตีใครครับอ่า ผลัดกันได้ผลัดกันโดนเหรอครับอืม
ดูครับว่า กดได้แล้วพยายามจะปักด้วยศอกขวานะครับแต่ เจอศอกขวาสวน แลกกันสนุกครับแต่นี่ครับแข้งซ้ายของตูลูเกี่ยวได้ เททิ้งครับ โอ้แล้วนี่ครับหมัดหนึ่งสองของตูลู แล้ววางแข้งซ้ายนะครับแม่เนื้อเนื้อเลยครับดอกนี้มาลีหลวงเข้ามามาลีเด้งด้วยเข่าขวาคืน โอ้แล้วเสียบด้วยซ้ายครับยัดไส้เลยครับ
ระบบหายใจยังดีนะพี่อ้นนะ
อ่า
นี่ยกห้าครับ
อืมอืม ก็ต้องบอกว่ายังเหลืออีกยกหนึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเอฟ
อ่าแชมป์ไปไหนฟินแลนด์หรือฝรั่งเศสครับ แล้วก็มาดูยกห้ายกสุดท้ายครับนี่ครับแทงซ้ายครับทารุอ้าว พยายามจะเร่งเกมขึ้นมาครับมารีพยายามจะเร่งพยายามจะเร่งอ้าวเสียบมา
ต้องยอมรับในความแข็งแกร่งของตูลูแล้วครับดูครับวางจังหวะวางแข้งขวาแล้วพยายามจะต่อยหมัด มาลีล็อกในตีด้วยขวา อ้าวตูลูโอ้โหเอาแล้วครับคนละดอกคนละทีแต่จังหวะขวางหน้าของมาลี
เกมนี้สนุกเลยครับเกมนี้สนุกครับ
อืม
อืม อ้าวครับมีหมัดเหมือนกันครับมารีมีหมัดเหมือนกันอ้าวล็อกมาตูรู
โอ้โหย
เสียบไปเสียบมา อืมแกมีลูกขาลูกกันแล้วก็มีศอกครับแม่
อืม วงในนี่แลกกันคู่ขี้สูสีเลยครับ อ่า วงนอกพยายามจะ โอ้โหหมัดเจอหมัดครับ ล็อกในได้ครับมาลีตีด้วยขวาเจอขวาสวนพยายามจะตั้งกำแพงคามาลีปักด้วยศอกขวา
อ่าแยกครับแยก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 ปล่อยมือปล่อยมือแหมทำงานเหนื่อยเลยครับพี่เลวันกาญจนะ อืมหมัดมา
อืม โอ้เป็นเกมที่วัดใจแล้วครับอ่ะ ขยับเข้าหาครับมาลีดึงดึงแล้วล็อกในปักด้วยศอกตีด้วยขวา
พยายามจะเร่งเกมครับมารีแต่วันนี้ครับทูรูก็มีศอกรบกวนครับ
อืม โอ้มีดีกันคนละอย่างเลยครับเอาปักด้วยศอกขวาครับตูลูมาลีปักด้วยศอกซ้ายคืนแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วล็อกใน เด้งด้วยเข่าเข่าขวาครับ
โอ้โหเป็นเกมที่สนุกเลยครับนี่ครับตูรูเสียบตั้งแล้วเสียบครับมารีก็พยายามขาพยายามกัน
โอ้โห อ่าคู่ขี้สูสีสนุกเลยครับ ส่วนใครจะได้รับการชูมือเดี๋ยวเราไปลุ้นกันบนเวทีครับ อ่า อืมยอดเยี่ยมทั้งคู่เลยครับต้องบอกว่ายอดเยี่ยมทั้งคู่ต้องชื่นชมเลยครับ อ่า เป็นเกมที่คู่ขี้สูสีครับ ดูครับจังหวะโอ้โหต่อยขวาของมาลีครับเต็มหน้าของตูลูเลยครับ ดูครับอ่า ตูลูพยายามจะศอกสวนนะครับแล้ววงใน อ่าเสียบด้วยซ้ายเลยครับมาลีตูลูพยายามจะโต้แต่เจอศอกของมาลีมาลีปักด้วยศอกซ้ายตูลูพยายามจะสวนด้วยศอกซ้ายคืนเหมือนกันครับดูครับคนละดอกคนละที ล็อกในได้ตูลูเสียบด้วยซ้ายมาลีเด้งด้วยขวาครับแล้วเสียบด้วยซ้าย ยอดเยี่ยมครับและภาพแห่งความประทับใจครับ
Ladies and gentlemen, after five rounds in session, and the referee give the same score, give the winner forty-nine and lose forty-eight. The winner by unanimous decision. And the winner, the champion, Red Corner.
And congratulations again for the new champion from Fra, uh, from Finland, Taru Siipola.